ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมจะมาเล่น skin Trogon ที่แลกฟรีนะครับผมแลกในกิจกรรมนี้เลย เอฟ เอฟ ดับเบิลยู เอส สองพันยี่สิบสาม นะครับผมที่เราลงไปตาม map ก็ไปเก็บโทเค็นนะครับผมเอ่ออันสามเหลี่ยมๆรูปหน้ายิ้มเนี่ยนะครับผมในตาม map นะแล้วนำมาแลกในร้านค้าแลกเปลี่ยนนี่เลยนะครับผมก็จะมี skin Trogon นะครับผมแต่ใช้แค่หนึ่งร้อยโทเค็นเท่านั้นในการแลกแต่ตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งร้อยสิบเก้าโทเค็นนะครับผมดูค่าสถานะของปืนนี้เลยนะครับผม นี่ คือความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งระยะหนึ่งลบแม่นยำนะครับผมผมคิดว่า skin นี้ก็ ดีนะครับผมก็พอใช้ได้แหละสำหรับสายฟรีอย่างผมนะเออ โอเคเรามาแลกเลยดีกว่า มา ได้มาแล้วครับผมโอเคสวมใส่ไปเลย นี่ โอเคครับทุกคนงั้นก็ไปชมกันในเกมเลยนะครับผม มากันครับทุกคนผมก็ลงข้างๆวงฟ้านะครับผมอันนี้คือ เมืองอะไรวะ คาซาเลียเออใช่โหแล้วมีตัวอยู่ด้วยนะ เยอะอยู่มา scope สี่เหรอ ต้องการปืน ที่เป็นปืนชาร์จ โอเคพกคู่น่าจะชาร์จได้อยู่ ที่มันมีตัวอยู่บนฟ้าลงมากับผมมันไปไหนแล้ววะ สวย ยู เอ็ม พี เก็บมาก่อน โอเคนะครับทุกคนมันไม่เจอปืนลูกซองแต่เราใช้ เอช เอ็ม จี ไปก่อน ตัวที่ลงกับผมไม่เห็นมันมันไปไหนไม่รู้ เอ่อตอนโดดอะทุกคนเห็นปะเยอะอยู่เนาะ แต่นี่มันไปไหนแล้ว เฮ้ยสวยเลยเกาะพอดีต้องการ แล้วคนอยู่ไหนครับเนี่ย ก่อนจะหาคนขอหาลูกซองโทกงโทก้อนลูกซองยาวลูกซองควงก่อนละกัน มันมีปะ แล้วเล่นโคตรเอ๋อเลยว่ะ ผมไม่อะไรไม่รู้นะครับทุกคนตั้งไอวอลไม่ค่อยติดนะเฮ้ยนี่ไงโทก้อนเจอละ โอเคสวยเลยว่า สวยเลย ผมเป็นไรไม่รู้ทุกคนผมชอบตั้งไอวอลไม่ติดอะเวลาเล่นทุกคนเป็นปะคือผมกดแล้วกดตั้งแล้วมันไม่ติดอ่ะเอ้ยโทก้อนอีกกระบอก ไม่ดีกว่าเอากระบอกเดียวนี่แหละถ้าจะเล่นคู่มันจะเป็นแบบเอ่อเหมือนคลิปที่แล้วนะคลิปเอ่อลูกซองเดดไออ่ะ มันยิงไกลเขาไม่ได้ทุกคน ไม่เป็นไรเรามี เอ็กซ์ เอ็ม แปด ที่ปรับมาใหม่โคตรดีโคตรโหด แล้วแถวนี้มีตัวหรือเปล่า ยังไม่เจอตัวแต่เราเอ้ยยังไม่เจอตัวแต่เราได้ปืนครบละ ตอนนี้พร้อมยิง อ้าวมีตัวยิงอยู่ซ้ายมือทุกคนเอ้ยข้างหน้าก็มีกำลังจะไปยิงกับเขา ไปไหนเพื่อน โดนไป อุ้ย เอ้ยผมลืมดูผมเอา skill มาผิดอือหือ ผมเอา skill เล่นสี่สี่มา มันมาหรือเปล่า อุ้ยมันมาแล้ว โอ้โห ทำไมเพื่อนเรียบร้อย โอ้โห ประเด็นคือเอา skill มาผิดนะทุกคน เนี่ยเอาอาวันโลมาเฉยเลย ที่จริงผมน่าจะเอานิกิตามาทุกคนมันจะแบบ combo โคตรโหดอะ reload ไวจัด อุ้ยอุ้ย เกินพี่เกิน ขอพันยาก่อน อุ้ยมาแล้ว อุ้ยมาแล้ว เห็นผมปะ ไม่น่าเห็นนะ โอ้โห ไม่ได้พันยาเลยเพื่อน อยู่ข้างบนนี้แหละ มา อุ้ย อุ้ยนี่ไง ผมมี skill ใจอยู่นะ โอ้โห มันมาแล้ว มาดิ โดนไป แป๊บหนึ่งนะทุกคนดูเชิงแป๊บ ดูเชิงแป๊บ โอเค มาดิ โดนไป โอ้โห อย่างแรงทุกคนโทก้อนมาแรงอยู่แล้ว แต่ skin นี้ไม่มี damage นะ มันบวกความเร็วเคลื่อนที่กับอะไรวะ กับอะไรไม่รู้แต่มันลบแม่นยำทุกคน โอเค มีตัวอีกหรือเปล่า น่าจะหมดแล้วหรือเปล่านะ แต่ทำไมเขาคือเพิ่งมากันอ่ะ อุ้ย โอ้โห ตัวนี้บาเลต โอ้ย อุ้ยเพื่อนเจาะไปเกินเพื่อน เพื่อนอย่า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  ใจเย็นๆเด้อ โอเค รอดว่ะ อุ้ย โอ้โห รอดจริงปะเนี่ย มันมาแล้วเว้ย เปิดหัวไป อุ้ย เอ้า โอ้โห เอ้า โอ้โห ไอ้วอลก็ไม่ติด ทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนนี้ โอ้ย ตัวบาเลตมันก็จะยิงอ่ะ โอเค มา ตอนนี้พร้อมเลือดเต็มละ โอเค อยู่ไหนเพื่อน ส่วนโทก้อนเหลือยี่สิบห้าเอ้ย ขวามือก็มี มันมีทุกด้านเลยว่ะ ขอตั้งหลักแป๊บได้ปะ ขอแบบเคลียร์ทีละด้านนะทุกคนนะ เป้าหมายในคลิปนี้ผมก็สิบคิวขึ้นไปเหมือนเดิมทุกคนนะ ลืมบอกตั้งแต่ต้นเกมแล้วอะไรวันนี้ มาจำได้ตอนนี้ มันอยู่ขวามือเว้ย เอาเพื่อนไปไหน โดนปลาให้หัวโยกโยก โอ้โห แล้วแรงจริงทุกคน เอ็ก เอ็ม แปด ปรับมาใหม่ โคตรแรงแถมผมมี skin ลั่นสองด้วย อยู่ไหนตัวบาเลตอ่ะ มันยิงผมซะเจ็บเลยนะไอตัวบาเลตอ่ะ มันอยู่ไหนกัน อุ้ย โอ้โห สามตัว เอ้ยไม่ใช่ ตัวเดียวไอ้ตัวนี้ เรียบร้อย โอเค สามตัวอะไรเล่า โอเค อุ้ย ด้านหลัง โอ้โห ไอ้นี่สามตัวจริงๆ เรียงตัวแบบแบดบอย ใจเย็นๆเด้อ ขอพันยาก่อนเพื่อน ผมต้องถอยนะทุกคน เผื่อโดนอ้อม มันอยู่ไหนแล้ววะ มันน่าจะยิงกันเว้ย ตอนนี้แหละผมต้องรีบขึ้นไป ยิงเสือก โอเค อยู่ไหนกัน ยังไง ข้างหน้า ทำอะไรเพื่อน เฮ้ย โอ้ย เจ็บจริง แต่ไม่ตายว่ะ ตอนนี้ไม่ตายเว้ย ยิงแบบโคตรเจ็บอ่ะ มาดิโทก้อนชาร์จเลย ล่วงปลาให้สามเม็ดพอครับผม ให้ไม่มาก เฮ้ย ไอตัวนี้แหละ บาเลตที่ยิงผม บาเลตคู่เลย ไอตัวนี้ผมจำได้แล้วผมก็ยิงมาเรียบร้อย มันมาเล่นสไนคู่หรือเปล่าวะ โอเค มีตัวอีกหรือเปล่า หรือว่ามีแค่นี้ มันจะหมดแค่นี้ไม่ได้เด้ แถวนี้มีไหม มีใครไหมเอ่ย มาซื้อล่ากันทุกคน ในเมืองนี้ไม่มีคนละ โอเค ซื้อเกาะด้วย มา ซื้อล่าอยู่ตรงไหน นี่ไง ใกล้ๆเลยว่า เปิดโดนเช็คก่อน เผื่อมีเยอะ เดี๋ยวโดนลุม อยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน โอเค เดี๋ยวกำลังไป อย่า อุ้ย ไปว่าจัด อ้าว ด้านหลังก็มี เฮ้ย แล้วตัวที่ผม อุ้ย นี่ไง หัวโยกไปดิ น้องบอทหรือเปล่า ไม่รู้ แต่มันไปไวเกินในตัวนั้นอะ ไปแล้ว โอ้โห โคตรไวอะ ขี่รถไปหรือเปล่าเนี่ย มันน่าจะขี่รถไปนะทุกคน โคตรไว โคตรเวอร์ โคตรเร็ว ไม่รู้ แต่มันไปไวจริง อ่ะ มันน่าจะบวกกันนะ ไม่งั้นไม่อยู่เฉยๆหรอก โอเค มาเลยดีกว่า ได้เวลาเข้าหลัง อ้าว ทำอะไรเพื่อน ยิงเลย โอเค หัวโยกไปตัวนี้ อ้าว ไม่ตาย สวย ไอตัวนี้เป็นตัว อ๋อ มันไม่ใช่มีคนยิงตัวล่า โอ้ย หรือเปล่าไม่รู้ อะไรไม่รู้ตอนนี้ แต่ผมโดนยิง โอ้ย โอ้ย ไวเกินเพื่อน โอ้โห เอ็ม หกสิบ อัพสามแน่เลยแบบนี้ ใช่แน่ๆทุกคน โอ้โห ผมต้องรีบไปแล้ว อยู่นี่ไม่ได้ อุ้ย โอ้โห สองตัวเขายิงกดผม เหมือนจะมาแล้วเว้ย ขี่ใจเย็นเด้อโอ้โห มาเลยสองด้านเลยว่ะ โอ้โห ระเบิดด้วย อือหืออุ้ย อะไรเนี่ย เออจัด โอ้ย ไม่ตายด้วย โอ้ย อะไรเนี่ย กดลุกลุกไม่ขึ้น ไปไหนเพื่อน โอ้โห เดี๋ยวอ้อมก่อนละกัน โอ้ย สับ เอ้า โอ้ สับเป็นลูกระเบิดเฉย โอ้โห เกือบไปแล้ว
Killing spree.
โอเค ตัวนี้พอดี มีตัวอีกปะ ตอนนี้พร้อมจัด เมื่อกี้เราเก็บเพื่อนไปแล้ว น่าจะมีอีก ให้มันอยู่หน่อยครับเพื่อน อยู่ไหนครับเพื่อน อ๋อ อุ้ย มีโดนเปิดมาว่ะ อ้าว ยิงใครครับเพื่อน โดนเปิดหัวไป อ๋อ มันเอาอีกแล้วทุกคน โอ้โห โดนแบบนี้อีกแล้ว ได้ตัวนี้มาหนึ่งสี่เหมือนกันว่า มันได้สิบคิวแล้วว่า เอ้ย มันเหลือแค่ตัวเดียวตัวสุดท้าย โอ้โห แล้วผมก็ได้สิบคิวพอดีเป๊ะๆทุกคน แต่ได้ที่สามนะ เออ ถือว่าดีนะผม skin Trogon นี้ที่ผมเล่นมา ผมคิดว่ามันถือแล้ววิ่งไวขึ้นนะครับผม